안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ EVERGLOW ที่ในตอนนี้เนี่ยมีความคืบหน้าออกมาแล้วสำหรับการ comeback หรือว่าการกลับมาของ EVERGLOW ในค่ายใหม่นั่นเองนะครับเอเจนซี่ใหม่ของ EVERGLOW ตอนนี้ก็ได้ปล่อยรูปของ EVERGLOW ทั้ง 4 คนออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกันแล้วนะครับเป็นรูปภาพของ member 4 คน พร้อมกับข่าวดีอีกหนึ่งอย่างที่จะมาให้แฟนๆเนี่ยได้เตรียมตัวเจอกับ4สาว EVERGLOW กันไว้ ยังไม่หมดหวัง เพราะว่าตอนนี้ EVERGLOW เนี่ยเขาเตรียมจะกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนะครับของวงที่มี member ตอนนี้เพียงแค่ 4 คนเท่านั้นแล้ว แต่ก็เป็น 4 คนที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพแล้วก็ความ visual มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอชาหนึ่งใน member ที่มีทั้งความสวยความสูงแล้วก็ความสามารถ และก็ยังมีอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือชีฮยอนนั่นเอง คนนี้ก็เก่งแล้วก็สวยมากๆเลยด้วยนะครับออนดา member ที่กำลังจะเผยความสามารถให้ได้เห็นกันแบบจัดเต็มนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนๆบอกว่าออนดานั้นถูกกดเอาไว้เยอะมากๆเลย แต่ว่าความสามารถเนี่ยไม่น้อยไม่เป็นรองเพื่อนๆในวงเลย รอบนี้ถึงเวลาที่จะ shine แล้วก็ปลดปล่อยทุกอย่างที่ออนดานั้นเก็บไว้ออกมาแล้ว แล้วก็ปิดจบด้วย EU นั่นเองนะครับนี่คือ4 member จาก EVERGLOW ที่ยังคงอยู่ในวงเดียวกัน แล้วก็เดินหน้าที่จะ comeback และปล่อยผลงานมาเจอกับแฟนๆกันต่อไป ถึงแม้ EVERGLOW จะเหลือเพียงแค่ 4 แต่ว่าความเจ๋งเนี่ยไม่น้อยลงไปแน่นอน ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับ EVERGLOW กันด้วยนะครับ และในตอนนี้ทาง EVERGLOW เนี่ยก็ได้เซ็นสัญญากับค่ายใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเลยนะครับกับทางค่าย CHXXTA Company เราไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงว่ายังไงเป็นตัวย่อหรือเปล่านะครับ แต่ว่าใครที่รู้จักก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ นี่คือค่ายใหม่ที่ EVERGLOW เซ็นสัญญาอยู่เมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมา และหลังจากนี้ EVERGLOW ก็จะเริ่มต้นเดินทางนะครับทำกิจกรรมในรูปแบบ member 4 คนกันต่อไป ในตอนนี้เนี่ย member ในวงอย่างชีฮยอนได้บอกเอาไว้ บอกว่าพวกเราเนี่ยกำลังเตรียมกิจกรรมทางดนตรี เพื่อที่จะแสดงสีสันและก็พลังให้กับทุกคนได้เห็นในแบบฉบับของพวกเราอย่างอิสระขอบคุณแฟนๆทั้งในและต่างประเทศที่รอคอยการกลับมาของพวกเรา พวกเราจะตอบแทนทุกคนด้วยการสื่อสารที่มากขึ้น และเวทีการแสดงมากมายในอนาคต ดังนั้นให้โปรดคาดหวังและตั้งตารอพวกเรากันได้เลย ในตอนนี้เนี่ย EVERGLOW กำลังเตรียมอัลบั้มใหม่อยู่นะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะกลับมาอีกครั้งอย่างเฉิดฉายด้วย member เพียงแค่ 4 คน แถมยังมีการเตรียมที่จะจัดทัวร์ fan meet เอเชีย และก็ทั่วโลกเพื่อที่จะเจอกับแฟนๆเนี่ยให้มากขึ้นตามที่ member ได้บอกเอาไว้เลย หลังจากนี้ก็รอติดตามเป็นกำลังใจให้กับ EVERGLOW ทั้ง 4 คนกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปอัปเดตเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ